สื่อการเรียนรู้นี้จัดทำเป็นระบบ 2 ภาษา ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอย่างรอบด้าน พร้อมพัฒนาทักษะการสื่อสารในระดับสากล This is bilingual learning material, Thai and English. It's designed to promote deep understanding and build communication skills for global context.
สิ่งปกคลุมร่างกาย สิ่งปกคลุมร่างกายเป็นส่วนที่อยู่ภายนอกสุดของลำตัวปลา เพื่อปกป้องสิ่งที่จะมากระทบแล้วสร้างการบาดเจ็บแก่ปลา ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ 2 ชนิด คือ ชนิดมีเกล็ดและไม่มีเกล็ด ตัวอย่างปลาชนิดมีเกล็ดคือปลาพวง และตัวอย่างปลาชนิดที่ไม่มีเกล็ดคือปลากราย รูปทรงของปลาจำแยกออกได้หลายแบบ มีลักษณะแบนข้าง ยกเว้นกลุ่มปลากระเบน รูปทรงทั่วไป 1. รูปทรงแบบกระสวย มีลักษณะหัวแหลมท้ายแหลม คล้ายกระสวยด้ายทอผ้า เช่น ปลาฉลาม 2. รูปทรงแบบลูกธนู มีส่วนของลำตัวยาวกว่าแบบกระสวย และด้านหน้าต่างจะมีความแบนเล็กน้อย เช่น ปลากระทุงเหว 3. รูปทรงแบบงู มีรูปร่างยาวเหมือนงู เนื่องจากด้านหน้าตัดทางส่วนหน้า มีลักษณะกลมแล้วค่อยเรียวรีลงไปจนสุดปลายหาง เช่น ปลาไหลทะเล 4. รูปทรงแบบแถบแบนยาว มีลักษณะเป็นแผ่นแบนยาวคล้ายริบบิ้น มองด้านหน้าตัดลำตัวยาวมาก ปลากลุ่มนี้มักว่ายน้ำไม่เก่ง เช่น ปลาดาบเงิน 5. รูปทรงแบนข้าง ปลากลุ่มนี้มีลักษณะแบนข้างเหมือนถูกบีบ มองด้านหน้าลำตัวบางแคบ มองด้านข้างแบ่งได้ 4 แบบ คือ แบบแบนข้าง รูปทรงแบนข้างสมส่วนของปลาปกติ เช่น ปลาตะเพียน แบบรูปป้อม รูปทรงคล้ายรูปไข่อาศัยตามพื้นน้ำ เช่น ปลาผีเสื้อ แบบรูปเหลี่ยม มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ แบนข้างมาก อาศัยในมวลน้ำ เช่น ปลาผีเสื้อ แบบปลาลิ้นหมา มีลักษณะที่เอาด้านข้างลงไปนอนกับพื้น เช่น ปลาลิ้นหมา รูปทรงแบบแบนข้าง มีลักษณะลำตัวแบนจากด้านบนลงล่างเหมือนถูกของหนักทับทางข้างบน เช่น ปลากระเบนทุกชนิด 7. รูปทรงกลม มีรูปร่างกลมคล้ายลูกบอล ลำตัวสั้น ว่ายน้ำช้า เช่น ปลาปักเป้า รูปทรงแบบเส้นด้าย ลำตัวยาวมาก มีขนาดเล็กคล้ายเส้นด้าย เช่น ปลาไหลทะเล การจัดรูปทรงของปลา โดยใช้การวัดเทียบสัดส่วนระหว่างความยาวมาตรฐานและความลึกของปลา ปลาที่มีลำตัวกลมรูปไข่เป็นลักษณะของปลาที่มีรูปทรงที่ค่อนข้างกลม โดยมีความยาวต่อความลึกของปลาน้อยกว่าประมาณ 2 เท่า เช่น ปลาลิ้นหมา ปลาที่มีลำตัวป้อม เป็นลักษณะของรูปทรงที่มีความยาวต่อความลึกของตัวปลาระหว่าง 2-4 เท่า เช่น ปลาตะเพียน ปลาที่มีลำตัวยาวเป็นลักษณะของรูปทรงที่มีความยาวต่อความลึกของตัวปลามากกว่า 4 เท่า เช่น ปลาไหลทะเล รูปทรงของปลาแบ่งตามที่อยู่อาศัย ปลาแต่ละชนิดมีการปรับตัวตามแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นผลให้มีความแตกต่างกันในลักษณะของรูปทรง ปลาหน้าดินจะอยู่ใกล้กับแหล่งอาหารที่พื้นท้องน้ำ เช่น ปลากระเบน ปลาหลบภัย ปลาแนวปะการัง ลำตัวเจาะลึกมากและลำตัวสั้น จึงสามารถหมุนรอบตัวเองได้ดีและเร็ว เช่น ปลาผีเสื้อ ปลาใกล้แนวปะการัง เป็นกลุ่มปลาที่มีลำตัวค่อนข้างยาว ว่ายน้ำช้า อยู่ใกล้พื้นที่แนวปะการัง เช่น ปลาเก๋า ปลาที่อยู่ในรูหรือโพรง อาศัยอยู่ในรูหรือโพรงที่มีขนาดไม่ใหญ่ มีการเคลื่อนที่น้อยมาก เมื่อมีอันตรายจะหลบเข้าไปอยู่ในรูอย่างรวดเร็ว เช่น ปลาไหลทะเล ปลาเคลื่อนที่ช้า เป็นกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษของอวัยวะที่หนักเทอะทะหรือเกะกะ ปลากลุ่มที่มีเกราะหุ้มตัวมีน้ำหนักมาก เช่น ปลาปักเป้า ปลากลุ่มที่มีเข็มพิษป้องกันตัว เช่น ปลาปักเป้า ปลาผิวน้ำ ปลาที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่ผิวน้ำ ลำตัวเพรียว ตามหลักอากาศว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำตลอดเวลา เช่น ปลาพวง
ปาก ปากของปลาเป็นช่องเปิดที่ใหญ่ที่สุด มีหน้าที่รับอาหารและน้ำ บางชนิดใช้เกาะยึดหรือใช้ต่อสู้ ลักษณะของปากปลา มีหลากหลาย และยังสัมพันธ์กับพฤติกรรมการกินอาหาร โดยแบ่งตามตำแหน่งของปากและรูปทรงของปาก หากแบ่งตามตำแหน่งของปากจะแบ่งได้ 4 แบบ คือ 1. ปากอยู่ด้านบน ปลายปากเชิดขึ้น เหมาะกับการกินอาหารใกล้ผิวน้ำ เช่น ปลาซิว ปลาดาบลาวทะเล ปลาช่อนอเมซอน 2. ปากอยู่ด้านหน้า ปากอยู่ตรงหน้าสุด ขากรรไกรเท่ากัน พบในปลาทั่วไป เช่น ปลาตะเพียน ปลาทู 3. ปากค่อนลงมาด้านล่าง ต่ำกว่าด้านหน้าเล็กน้อย พบในปลาที่หากินใกล้พื้นน้ำ เช่น ปลากาดำ ปลากุเลา 4. ปากอยู่ด้านล่าง พบในปลากระดูกอ่อน และปลาบางชนิดที่หากินตามพื้น เช่น ปลาฉลาม ปลากระเบนไฟฟ้า ปลาเลียหิน และหากแบ่งตามรูปทรงของปาก จะแบ่งได้เป็น 1. ปากดูด ใช้ดูดกินหรือแทะเล็มอาหารตามพื้น เช่น ปลาลูกผึ้ง ปลากระเบน ปลาสเตอร์เจียน 2. ปากเป็นปล่องยาสูบ ช่องเปิดปากอยู่ที่จะงอยปาก ส่วนมากปากยื่นเล็ก เช่น ปลาม้าน้ำ ปลาจิ้มฟันจระเข้ 3. ปากฟันเลื่อย เช่น ปลาฉนาก 4. ปากนก โดยจะแบ่งออกเป็น ขากรรไกรบนสั้น และขากรรไกรล่างยาว เช่น ปลาเข็ม ขากรรไกรล่างสั้น และขากรรไกรบนยาว เช่น ปลากระโทงแทง และขากรรไกรแข็งแรงพัฒนาเป็นฟัน เช่น ปลาปักเป้า 5. ปากยืดหดได้ ขากรรไกรบนยืดหดได้เพื่อดึงปากยาวออกมา เช่น ปลาแป้น ปลากระเบน
หนวดปลา หนวดปลาที่ขากรรไกรล่าง มีสองเส้นอยู่บริเวณมุมปาก ตำแหน่งสุดท้ายของขากรรไกร โดยส่วนมากจะยาวและใหญ่กว่าหนวดเส้นอื่นๆ เช่น ปลาดุก หนวดที่ขากรรไกรล่างอยู่ในตำแหน่งของขากรรไกรล่าง ส่วนใหญ่เป็นเส้นที่สั้นกว่า เช่น ปลากด หนวดที่จะงอยปากเป็นหนวดที่บริเวณจะงอยปาก เช่น ปลาแก้มช้ำ หนวดที่จมูกเป็นเส้นที่ยื่นยาวออกไปจากเส้นกั้นระหว่างจมูก เช่น ปลาค้างคาวอินทนนท์ หนวดที่คางอาจจะมีเป็นคู่ เดี่ยว หรือเป็นกระจุก เช่น ปลาจวด
รยางค์ของปลา หรือครีบทำหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนที่ของปลา แบ่งออกเป็น 2 แบบ คือ ครีบเดี่ยวและครีบคู่ ครีบเดี่ยวช่วยให้ปลาตั้งตรงได้ในน้ำ ประกอบด้วยครีบหลัง ครีบก้น และครีบหาง โดยครีบหลังจะแบ่งออกเป็น 1. ปลาที่ไม่มีครีบหลัง เช่น ปลากระเบนไฟฟ้า ปลาแดง ปลาน้ำเงิน 2. มีครีบหลังตอนเดียว เช่น ปลาหลังเขียว ปลาซิว ปลาสวาย 3. มีครีบหลัง 2 ตอน แบ่งออกเป็น 6 แบบ คือ ครีบหลัง 2 ตอนเชื่อมต่อกัน เช่น ปลากระพงแดง ปลาทรายแดง ครีบหลังมีร่องแยกลึกไม่ถึงสันหลัง เช่น ปลาครุฑ ปลาใบปอ ครีบหลังมีร่องแยกลึกถึงฐาน เช่น ปลาหางควาย ปลาจวด ครีบหลังแยกห่างจากกัน เช่น ปลาวัว ปลาแพะ ครีบหลังเชื่อมต่อกับครีบหางและครีบก้น เช่น ปลาลิ้นหมา ปลาปิ่นแก้ว ครีบหลังเสื่อมหรือลดรูป แบ่งเป็นกลุ่มที่มีก้านครีบแข็งเหลืออยู่แต่สั้น เช่น ปลาหลด ปลากระทิง และกลุ่มที่ครีบลดรูปไปหมดเมื่อโต เช่น ปลาแดง ปลาน้ำเงิน 4. มีครีบหลัง 3 ตอน เช่น ปลากุเราแคระ ปลาคอด 5. ครีบหลังเปลี่ยนรูป แบ่งออกเป็น เปลี่ยนเป็นเส้นยืดยาวออกไป เช่น ปลาโนรี เปลี่ยนเป็นอวัยวะเกาะยึด เช่น ปลาเหาฉลาม และเปลี่ยนเป็นอวัยวะสำหรับล่อเหยื่อ เช่น ปลาทะเลน้ำลึก 6. มีครีบเดี่ยวพิเศษ แบ่งออกเป็นครีบไขมัน เช่น ปลากด ปลาแขยง ปลาปิรันย่า และครีบฝอย เช่น ปลาทู ปลาทูน่า ปลาโอไล เป็นต้น
ในส่วนของครีบก้นจะมีการเปลี่ยนรูปร่างเพื่อใช้ประโยชน์ได้แก่ 1. เปลี่ยนเป็นเส้นยาวเพื่อความสวยงาม เช่น ปลาผมนาง ปลาโฉมงาม 2. เปลี่ยนเป็นอวัยวะสำหรับส่งน้ำเชื้อในปลาตัวผู้ เช่น ปลาสอด ปลากินยุง เป็นต้น และสุดท้าย ครีบหาง ได้แก่ 1. กลุ่มที่ไม่พบครีบหาง เช่น ปลาไหลงู 2. กลุ่มครีบหางแบบ propterocercal พบในตัวอ่อนของปลาทุกชนิด 3. กลุ่มครีบหางแบบ diphycercal หรือ isocercal พบในปลาปอบ ปลาซีลาแคน 4. กลุ่มครีบหางแบบ gephyrocercal พบในปลาพระอาทิตย์ ปลาคอด 5. กลุ่มครีบหางแบบ leptocercal หรือ whiptail พบในกลุ่มปลากระเบน ปลากระต่าย 6. กลุ่มครีบหางแบบ heterocercal พบในปลาฉลาม ปลาสเตอร์เจียน 7. กลุ่มครีบหางแบบ hypocercal พบในปลาโบราณที่สูญพันธุ์แล้ว เช่น ปลาเทอรัสพิส 8. กลุ่มครีบหางแบบ homocercal พบในปลาชั้นสูงทั่วไป โดยจะแบ่งเป็นแบบพระจันทร์เสี้ยว เช่น ปลาทูน่า ปลาโอ แบบส้อม โดยจะแบ่งออกเป็นแบบสมมาตร เช่น ปลาตะเพียนขาว และแบบไม่สมมาตร เช่น ปลานกนางแอ่นหรือปลาบิน แบบหางเว้าเข้าเล็กน้อย เช่น ปลาเห็ดโคน ปลาค้อ แบบหางตัดตรง เช่น ปลาปักเป้า ปลานิล แบบหางกลม เช่น ปลาช่อน ปลาเก๋า แบบหางแหลม เช่น ปลากัดบางชนิด ปลากริม แบบหางพลั่ว เช่น ปลาจักผาน ปลาจวด แบบหางเชื่อม เช่น ปลากราย ปลาลิ้นหมา เป็นต้น ไปคือครีบคู่ ช่วยในการบังคับให้ปลาหัวปักหัวเชิด ประกอบด้วยครีบอกและครีบท้อง โดยครีบอกสามารถแบ่งได้จากรูปร่างหรือตำแหน่งของครีบ โดยหากแบ่งตามรูปร่างของครีบจะแบ่งออกได้เป็น 1. รูปร่างกลม เช่น ปลาช่อน ปลาเก๋า 2. รูปสามเหลี่ยม เช่น ปลาตะเพียน ปลากระแห 3. รูปเคียว เช่น ปลาหางแข็ง ปลาสีกุล และ 4. รูปใบพาย เช่น ปลาโอ ปลาทูน่า และหากแบ่งตามตำแหน่งของครีบจะสามารถแบ่งได้เป็น 1. แนวระนาบ เช่น ปลาค้อ ปลาเลียหิน 2. ตำแหน่งกลุ่มปลาตะเพียน และ 3. ตำแหน่งกลุ่มปลากระพง นอกจากนี้ยังมีครีบหูดัดแปลงพิเศษที่วิวัฒนาการให้ตอบโจทย์กับการดำรงชีวิต ได้แก่ 1. เพื่อทรงตัวในน้ำและสามารถรองรับส่วนหัวที่ใหญ่ เช่น ปลาเบี้ยว ปลาซิวหนวดยาว 2. เพื่อการร่อนในอากาศ เช่น ปลานกกระจอก 3. เพื่อการร่อนในน้ำให้ไปได้ไกลยิ่งขึ้น เช่น ปลานกฮูก 4. สำหรับคลาน เช่น วงปลามังกรทะเล 5. เพื่อความสวยงามและป้องกันตัวเอง เช่น ปลาสิงโต 6. เพื่อรองรับแรงจากส่วนหางไม่ให้ส่วนหัวคว่ำลง เช่น ปลาฉลาม ปลาโรนิน 7. ครีบหูขนาดใหญ่ใช้ในการว่ายผ่านมวลน้ำ เช่น ปลากระเบน ส่วนกลุ่มปลาที่ไม่มีครีบหู ยกตัวอย่างเช่น ปลาไหล ปลาไหลทะเล ปลาซีกเดียว เป็นต้น และสุดท้าย ครีบท้อง จะมีการแบ่งตามตำแหน่งเป็น 3 ตำแหน่ง ได้แก่ 1. ตำแหน่งท้อง เช่น ปลาตะเพียน ปลาหลังเขียว ปลาดุก 2. ตำแหน่งอก เช่น ปลาทู ปลากระพง ปลาเก๋า 3. ตำแหน่งคาง เช่น ปลาลิ้นหมา ปลาจักผาน ปลากระบี่ นอกจากนี้ยังมีครีบท้องที่มีลักษณะพิเศษ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ ได้แก่ 1. ปลาที่ไม่มีครีบท้อง อาศัยอยู่ในรูหรือพื้นที่แคบ ส่วนใหญ่มักเป็นผู้ล่า เช่น ปลาหลด ปลากระทิง 2. ครีบท้องรวมเป็นครีบเดียว ให้สามารถเข้าไปในช่องแคบของแนวปะการัง ช่วยในการพรางตัว เช่น ปลาวัวหนัง 3. เปลี่ยนเป็นโครงสร้างแข็ง เช่น ปลาปักเป้ากล่อง และ 4. ครีบท้องเชื่อมกันเป็นครีบเดียว มีลักษณะเป็นรูปถ้วย ใช้เกาะกับพื้น บางครั้งพบว่ามีการใช้เพื่อการปีนป่าย เช่น ปลาตีน ปลาจุ่มพรวด เป็นต้น
เกล็ด ชนิดของเกล็ดปลา เกล็ดคอสมอยด์พบในเกล็ดของปลาโบราณที่ส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ในบางชนิดยังคงมีชีวิตอยู่ เช่น ปลาปอด เกล็ดกานอยด์พบในปลากระดูกแข็งโบราณและกลุ่มแอคทิโนเทอริเจียน เช่น ปลาเป็ด เกล็ดพลาคอยด์มีขนาดเล็ก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เช่น ปลาฉลาม เกล็ดปลากระดูกแข็งทั่วไป มี 2 ประเภทด้วยกัน 1. เกล็ดไซคอยด์มีขอบเรียบ ผิวหน้าของเกล็ดไม่ขรุขระ พบในปลากระดูกแข็งที่มีวิวัฒนาการต่ำ เช่น ปลาตะพัด 2. เกล็ดทีนอยด์ขอบท้ายเป็นฟันเลื่อย พบในปลากระดูกแข็งที่มีวิวัฒนาการสูง เช่น ปลากระพง เกล็ดแปรรูป เกล็ดเป็นสันที่ท้อง แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท 1. เกล็ดหนามเดี่ยวสันท้อง เกล็ดบริเวณสันท้อง เช่น ปลาหลังเขียว 2. เกล็ดหนามคู่สันท้อง เป็นเกล็ดแปรรูปที่เปลี่ยนไปเป็นหนามคู่บริเวณสันท้อง เช่น ปลาสลาด กลุ่มเกล็ดเป็นสันด้านข้าง แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกัน 1. เกล็ดแข็งด้านข้างตัว เกล็ดที่บริเวณเส้นข้างตัว สันหลังและสันท้อง เช่น ปลาสเตอร์เจียน 2. เกล็ดสันด้านข้างตัว เกล็ดแปรรูปบริเวณเส้นข้างตัวโดยเฉพาะทางด้านซ้ายของลำตัว เช่น ปลาหางแข็ง กลุ่มเกล็ดเป็นตุ่มหนาม แบ่งออกได้ทั้งหมด 6 ประเภท 1. เกล็ดรูปดาว เกล็ดแปรรูปที่มีลักษณะคล้ายรูปดาว เช่น ปลาค้างคาว 2. เกล็ดตุ่มสัน เกล็ดแปรรูปขึ้นเป็นสันเหมือนภูเขาไฟที่บริเวณสันหลัง เช่น ปลาโลนัน 3. เกล็ดเกาะหนาม เกล็ดที่เปลี่ยนเป็นหนามแหลม เช่น ปลาปักเป้าหนามทุเรียน 4. เกล็ดแบบสับปะรด เกล็ดขนาดใหญ่ เป็นสันคล้ายผลสับปะรด เช่น ปลาสับปะรด 5. เกล็ดตุ่มสันใหญ่ เกล็ดแปรรูปที่บริเวณสันหลัง เช่น ปลาโรนิน ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเกล็ดแปรรูปแบบตุ่มสัน 6. เกล็ดหนาม แปรรูปไปเป็นหนามทั้งตัว เช่น ปลากระเบนขนุน กลุ่มเกล็ดเป็นเกาะหุ้มลำตัว แบ่งออกได้เป็น 4 ประเภท 1. กล่องเกล็ด เกล็ดที่เปลี่ยนไปเป็นแผ่นหกเหลี่ยมหรือหลายเหลี่ยมต่อกัน เช่น ปลากล่อง 2. เกล็ดเกาะใส เกล็ดแปรรูปไปเป็นแผ่นบางใส เช่น ปลาข้างใส 3. เกล็ดเกาะ พบได้ในปลาม้าน้ำ 4. เกล็ดกระเบื้องโมเสก เกล็ดแข็งเรียงติดต่อกันเหมือนกระเบื้องปูพื้น เช่น กลุ่มปลาวัววงบาริทิเด กลุ่มเกล็ดเป็นหนาม มีทั้งหมด 4 ประเภท 1. หนามหน้าคีบหลัง เกล็ดที่แปรรูปมาแล้วเปลี่ยนเป็นหนามแข็งบริเวณด้านหน้า เช่น ฉลามม้าลาย 2. เกล็ดคมข้อหาง เกล็ดตรงข้อหาง เช่น ปลาขี้ตังเป็ด 3. หนามที่โคนหาง เกล็ดบริเวณส่วนหางของที่เปลี่ยนไปเป็นหนามแหลม บางครั้งมี 1 อันหรืออาจจะมีมากกว่า 2 อัน เช่น ปลากระเบนทอง 4. ฟันเลื่อย เกล็ดแปรรูปไปเป็นฟันเลื่อย เช่น ปลาฉนาก เกล็ดแบบอื่น มีทั้งหมด 4 ประเภท 1. เกล็ดในบริเวณเส้นข้างตัวจะมีรูซึ่งภายในมีท่อ อาจจะแยกเป็น 2 ท่อหรือ 3 ท่อ พบได้ในปลาทั่วไป 2. เกล็ดใหญ่โคนคีบ เกล็ดที่โคนคีบท้องและคีบอกของปลาที่มีวิวัฒนาการต่ำ เช่น กลุ่มปลาค้อบางชนิดพบที่ฐานครีบหูและฐานครีบท้อง เช่น ปลาดาบยาว และส่วนใหญ่พบเฉพาะครีบท้องเท่านั้น เช่น ปลาหลังเขียว 3. เกล็ดส่วนหน้า มีเกล็ดเฉพาะส่วนเหนือครีบอกที่มีขนาดใหญ่และติดกันแผ่ออกไป เป็นบริเวณกว้างรวมบริเวณครีบหลัง ครีบหู และส่วนท้องด้านหน้าตำแหน่งใต้ครีบหู เช่น ปลาโอแทก 4. เกล็ดเปลี่ยนเส้นใต้ครีบหู เกล็ดจะมีการแปรรูปไปเป็นเส้น จำนวนเส้นขึ้นอยู่กับชนิดปลา เช่น ปลาหนวดพราหมณ์
แผ่นปิดเหงือก แผ่นปิดเหงือกทำหน้าที่ปิดส่วนที่เป็นเหงือกอยู่ภายใน เพื่อป้องกันอันตรายที่จะมากระทบกับเหงือกที่บอบบาง รวมถึงควบคุมและป้องกันไม่ให้เหยื่อหลุดออกไปได้ โดยการเปิดปิดของกระพุ้งแก้มจะทำงานตลอดเวลา เนื่องจากปลาต้องนำน้ำเข้าสู่ปาก เพื่อให้เหงือกแลกเปลี่ยนออกซิเจน แผ่นปิดเหงือกนี้อาจจะแบ่งออกเป็น 2 ตอน โดยมีขอบแผ่นปิดเหงือกตอนหน้าเป็นตัวแบ่งที่ขอบนี้ ในบางชนิด เช่น กลุ่มของปลาเก๋าอาจจะมีหนามแหลมยื่นมา ทางด้านล่างของแผ่นปิดเหงือกอาจจะมีแผ่นหรือกระดูกเป็นริ้วที่เรียงตัวคล้ายพัดทับซ้อนกัน ในปลากระดูกแข็งช่องเปิดเหงือกจะมีเพียงช่องเดียว ซึ่งต่างกับปลากระดูกอ่อนที่แผ่นปิดเหงือกมีลักษณะเป็นช่องเปิด 5-7 ช่อง ช่องเปิดเหงือกของปลากระดูกอ่อนแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มของปลาฉลาม จะมีช่องเปิดเหงือกอยู่ด้านข้างของส่วนหัว กลุ่มปลากระเบน ช่องเปิดเหงือกจะอยู่ทางด้านล่างของส่วนหัว ซึ่งรวมถึงปลากระเบนไฟฟ้า ปลาโลมัน และปลาโลนิน ส่วนในกลุ่มปลาไครเมียร่าหรือปลากระต่าย ซึ่งไม่พบในน่านน้ำไทย มีช่องเปิดเหงือกอยู่ด้านในจำนวน 4 ช่อง แต่จะมองเห็นจากด้านนอกเพียงช่องเดียว
เส้นข้างลำตัว เส้นข้างลำตัวเป็นส่วนของระบบรับความรู้สึก อยู่สองข้างลำตัวในแนวกึ่งกลางหรือค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งของลำตัว แบ่งออกเป็นดังนี้ 1. จำนวนเส้นข้างตัว ส่วนใหญ่ปลามีเส้นข้างตัวด้านละ1เส้น บางชนิดมีเส้นข้างลำตัว2เส้น บางชนิดมีเส้นข้างลำตัวไม่สมบูรณ์ แบ่งออกเป็นดังนี้ 1.1 ไม่มีเส้นข้างตัว ไม่พบว่ามีเส้นข้างตัว แต่มีระบบท่อรับความรู้สึกอยู่บนหัว พบได้ในปลาหลายกลุ่ม เช่น ปลาบู่ ปลาลิ้นหมา ปลากระบอก 1.2 มีเส้นข้างลำตัว1เส้น และสมบูรณ์ คือมีความยาวตลอดลำตัวไปสิ้นสุดที่หาง อยู่ที่2ด้านของข้างลำตัว พบได้ในปลาส่วนใหญ่ ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนัง 1.2.1 เส้นข้างตัวสมบูรณ์ สิ้นสุดที่โคนหาง มีเส้นข้างตัวตั้งแต่ส่วนของช่องเปิดจนถึงครีบหาง ยกตัวอย่างเช่นปลาตะเพียน ปลาเก๋า 1.2.2 เส้นข้างตัวสมบูรณ์สิ้นสุดที่ปลายหาง มีลักษณะพิเศษที่มีเส้นข้างลำตัวถึงปลายหาง พบในวงปลาจวด ปลาม้า 1.2.3 เส้นข้างตัวสมบูรณ์ มีส่วนของเกล็ดบนเส้นข้างตัวแปรรูป พบในวงปลาหางแข็ง เช่น ปลาแข้งไก่ ปลามง 1.2.4 เส้นข้างตัวไม่สมบูรณ์มีหลายรูปแบบ 1. เส้นข้างตัวไม่ถึงโคนหาง พบในกลุ่มของปลากัด ปลาเข็ม เป็นต้น 2. เส้นข้างลำตัวแยกเป็น2เส้น ด้านหน้าอยู่ทางด้านบน ส่วนด้านท้ายจะอยู่ด้านล่าง และไปสิ้นสุดที่โคนหาง พบในปลาหมอปลานิล 3. เส้นข้างตัวลดระดับ ส่วนหน้าอยู่สูง และลดระดับลงเมื่อผ่านไประยะหนึ่ง ส่วนในตำแหน่งตอนท้ายของครีบหลัง เช่น ปลาช่อน ปลาชะโด 1.3 มีเส้นข้างลำตัวมากกว่า1เส้น พบได้ในปลาที่มีรูปร่างลักษณะพิเศษ อาศัยอยู่ในพื้นที่เฉพาะ เป็นการวิวัฒนาการเพื่อใช้เส้นข้างลำตัวเพียงด้านเดียวของร่างกาย เช่น ปลาลิ้นหมา บางชนิดมีเส้นข้างลำตัว3เส้น และอีกด้านไม่มีตาจะไม่พบเส้นข้างตัว 2. ตำแหน่งของเส้นข้างตัวมีวิวัฒนาการที่หลากหลาย และมีผลถึงวิวัฒนาการของตำแหน่งเส้นข้างตัว ขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่อาศัยและพฤติกรรมการหากิน สามารถแบ่งออกได้ 3 ตำแหน่งคือ 1. เส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งสูง ตำแหน่งของเส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งใกล้กับฐานของครีบหลัง พบในปลาที่อาศัยในพื้นน้ำ ท้องน้ำ และขอบชายฝั่งติดกับพื้นทรายเพื่อรอเหยื่อ เช่น ปลาซิวหางควาย ปลากระดี่ 2. เส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งต่ำ ตำแหน่งของเส้นข้างตัวอยู่ใกล้บริเวณสันท้อง มักพบในปลาที่หากินที่ผิวน้ำ เช่น ปลานกกระจอก ปลาเข็ม 3. เส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งกลาง แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 1. ค่อนไปทางด้านบน เป็นตำแหน่งเส้นข้างตัวที่ค่อนไปทางด้านบนจากแนวกระดูกสันหลัง พบในปลาที่มีวิวัฒนาการค่อนข้างสูง ได้แก่ ปลาในอันดับปลากระพง เช่น ปลากระพงขาว ปลาเก๋า ปลากระพงแดง 2. ค่อนไปทางด้านล่าง เป็นตำแหน่งของเส้นข้างตัวที่ค่อนข้างไปทางด้านล่างของแนวกระดูกสันหลัง ส่วนใหญ่พบในวงย่อยปลาซิว เช่น ปลาซิวควาย ปลาซิวใบไผ่ 3. อยู่ในตำแหน่งบริเวณส่วนกลางของแนวข้างลำตัว อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างกลางตัว พบในวงย่อยปลาตะเพียน เป็นส่วนใหญ่ เช่น ปลาตะเพียนขาว ปลาตะพาก ปลากระมัง